คือจังหวัดสมุทรปราการนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดังเหมือนกันครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าอ่านข่าวออนไลน์เขาก็จะพาดหัวว่าเนี่ยปาร์ตี้ส้มตำนะทำเพื่อนบ้านติดโควิด14คนนะครับ
ค่ะ เอาไปกินส้มตำกัน อ้าวอีกแล้ว <chuckles>
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่ไปนั่งทานส้มตำกัน สำหรับเรื่องนี้นะครับทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับตามที่ปรากฏผ่านทางเพจ
อืม
Facebook ข่าวสารเมืองปราการ V2 เนี่ยก็ระบุว่าตอนนี้เนี่ยต้องมีการจับตาคลัสเตอร์เฟื่องฟ้า10หรือก็คือหมู่บ้านที่เกิดเหตุนี่แหละนี่เขาก็ลงพื้นที่ไปนะครับแล้วก็ไปดูบ้านต้นเหตุเลยครับก็คือเป็นบ้านหลังสีชมพูนะฮะพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยก็แจ้งว่าเป็นผู้พักอาศัยอยู่บ้านหลังดังกล่าวนะครับโดยที่ภายในบ้านเนี่ยก็พักอยู่กัน4คนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยคือจากการตรวจสอบผลเนี่ยก็พบว่าติดเชื้อโควิด -19 ครับจึงถูกนำตัวเนี่ยส่งเข้าโรงพยาบาลนะครับทีนี้พอมาดูเนี่ยในส่วนของคนที่เหลือเนี่ยตอนนี้ก็ยังถือว่าเคราะห์ดีเพราะว่ายังไม่ปรากฏอาการนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเคยไปรับขอการตรวจหาเชื้อแล้วแต่ก็ยังถือว่าดีเพราะว่าคือยังแจ้งว่าไม่มีอาการนะครับทีนี้จากการสอบถามข้อมูลเนี่ยก็เขาก็บอกว่าทางคุณแม่เนี่ยหรือว่า
ค่ะ
คุณซอโซ่แล้วกันเป็นนามสมมุติเนี่ยก็บอกว่า
อาๆไม่บอกชื่อเนาะ
ครับก็บอกว่ามีอาการเนี่ยตั้งแต่วันที่
<chuckles>
24 เมษายนนะครับจึงเดินทางไปรับการตรวจหาเชื้อต่อที่โรงพยาบาลแล้วก็ทราบผลว่าติดโควิดนะครับเขาก็สันนิษฐานว่าคือน่าจะติดมาจากการที่คุณแม่เนี่ยไปร่วมรับประทานอาหารกับเพื่อนบ้านนะครับโอ้โห
ค่ะ อ้าวนี่ไงสาย social อีกแล้ว <chuckles> เออ
พอเป็นแบบนี้ทางตำรวจก็เลยประสานไปยังในพื้นที่ไปยังหมู่บ้านต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปดูกันนะครับว่ามีใครบ้าง ที่เสี่ยงที่จะติดเชื้อนะครับโดยจากการสอบสวนโรคก็พบว่าขณะนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อภายในหมู่บ้านเฟื่องฟ้า10เนี่ยจำนวน14รายแล้วครับ
ค่ะ โอ้โฮนี่คือเบื้องต้นนะที่ไปตรวจหาเชื้อมายังรอผลอีกนะ
ครับ อันนี้คือเบื้องต้น
อืม
ครับนี่เป็นคลัสเตอร์ส้มตำเขาเรียกกัน
นี่ <chuckles> เออ
ครับ
คือไปกินอาหารร้านอาหารโอเคเสี่ยงแน่นอน ก็เลยไปกินอาหารบ้านเพื่อนบ้านอันนี้ก็เสี่ยงอีกก็ไม่รู้ว่าใครเอาเชื้อไปติดใครอะนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะคะว่าอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆแค่ออกไปกินข้าวกับเพื่อนบ้านหรือไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับครับ
อยู่บ้านดีที่สุดใช่ไหมอย่าออกไปไหนเลยนะคะ
ครับ ครับในช่วงนี้
อะ